สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานประกาศนียบัตรกำกับเหรียญกาชาดสดุดีชั้นที่ 1 ประกาศนียบัตรกำกับเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 1 และทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภากาชาดไทยครั้งที่ 348 วันนี้เวลา 14:04 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ว่าราชการจังหวัด และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดที่ปฏิบัติหน้าที่ให้สภากาชาดไทยไม่น้อยกว่า 25 ปี จำนวน 1 คน ผู้บริจาคเงินสมทบกิจการสภากาชาดไทยจำนวน 1 คน และเจ้าหน้าที่สภากาชาดไทยผู้เกษียณอายุที่ปฏิบัติงานไม่น้อยกว่า 30 ปี จำนวน 127 คน เข้ารับพระราชทานประกาศนียบัตรกำกับเหรียญกาชาดสดุดีชั้นที่ 1 ผู้ว่าราชการจังหวัด นายกเหล่ากาชาดจังหวัด ผู้บริจาคเงิน ผู้บริจาคโลหิตครบ 100 ครั้ง ผู้ช่วยเหลืองานและสนับสนุนกิจกรรมในด้านต่างๆ และผู้ช่วยเหลือกิจการของเหล่ากาชาดจังหวัด เข้ารับพระราชทานประกาศนียบัตรกำกับเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 1 รวม 91 คน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารเทิดพระเกียรติสมเด็จพระญาณสังวร เจริญสุวัฒโนสภากาชาดไทย โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ประจำปีงบประมาณ 2566 เข้ารับพระราชทานเกียรติบัตรการแต่งตั้งประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดจำนวน 26 คน นายกเหล่ากาชาดจังหวัดที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ประจำปีงบประมาณ 2566 เข้ารับพระราชทานเกียรติบัตรการแต่งตั้งนายกเหล่ากาชาดจังหวัดจำนวน 1 คน เข้ารับพระราชทานเกียรติบัตรการแต่งตั้งนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพร้อมเข็มกลัดอักษรพระนามาภิไธยสธ.จำนวน 25 คน และเข้ารับพระราชทานเข็มกลัดอักษรพระนามาภิไธยสธ.จำนวน 9 คน ต่อมาเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุมใหญ่ชั้น 9 ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภากาชาดไทยครั้งที่ 348 เพื่อติดตามผลการดำเนินงานต่างๆ อาทิ การพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ การดำเนินงานของคณะกรรมการอำนวยการกลุ่มบริการโลหิต อวัยวะ และผลิตภัณฑ์ชีววัตถุ การดำเนินการของสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิรา สภากาชาดไทย โครงการยุทธศาสตร์และการย้ายโรงงานผลิตชีววัตถุ และยาปราศจากเชื้อของสถานเสาวภา